กระทรวงพลังงานส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานผ่านโครงการวางแผนพลังงานชุมชนโดยจัดประกวดชุมชนต้นแบบพลังงานยั่งยืนของเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนพลังงานพร้อมทั้งรณรงค์ให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานแต่ละปีมีหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมประกวดนับพันแห่งทั่วประเทศ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สมัครเข้าประกวดชุมชนต้นแบบพลังงานยั่งยืน เนื่องจากชาวคลองน้ำไหลทั้ง ยี่สิบแปด หมู่บ้าน ตื่นตัวและให้ความร่วมมือประหยัดพลังงานอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นเมื่อส่งเข้าประกวดจึงสามารถดำเนินการได้ครบถ้วนตามเกณฑ์ แปด ตัวชี้วัดสำคัญ ซึ่งครอบคลุมทั้งการขยายผล การส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง และบัญชีกองทุนพลังงาน ทำให้ได้รับรางวัล อบต. Energy Award หรือรางวัลชุมชนต้นแบบด้านพลังงานยั่งยืนในระดับประเทศ นายจิรวัฒน์พรหมจีน อาสาสมัครพลังงานจังหวัดกำแพงเพชร และสมาชิกสภาเกษตร อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า จุดเด่นของชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหล ที่ทำให้ได้รับรางวัล คือความเข้มแข็งของกลุ่มพลังงานยั่งยืน ซึ่งดำเนินการด้วยเทคโนโลยีที่ง่ายๆ และหลากหลาย ครอบคลุมทุกครัวเรือน ขยายสู่หมู่บ้าน เมื่อดำเนินการครอบคลุมทุกหมู่บ้านแล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหล ได้รวบรวมแกนนำแต่ละหมู่บ้าน มาขยายผลต่อยอด เพื่อเป็นแบบอย่างการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน
ในส่วนของกลุ่มเตาซูเปอร์อังโลอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับอยู่หมู่ที่ยี่สิบแปดคลองน้ำไหลมียี่สิบแปดหมู่บ้านนะครับ เตาซูเปอร์อังโลอยู่ที่หมู่ยี่สิบแปดซึ่งประธานกลุ่มเตาซูเปอร์อังโล ก็เป็นสมาชิกกลุ่มพลังงานทดแทนบ้านเมืองหล่มกลุ่มเตาย่างไร้ควันอยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านหมอมะปรางทองประธานกลุ่มก็เป็นสมาชิกกลุ่มเรา ในส่วนกลุ่มเตาแก๊สชีวมวลใช้แกลบอยู่หมู่เก้าบ้านคลองภู ประธานกลุ่มก็เป็นสมาชิกกลุ่มเรา กลุ่มเตาเผาถ่านจากถังสองร้อยลิตร ประธานกลุ่มก็เป็นสมาชิกกลุ่มเราบ่อหมักก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์ประธานกลุ่มก็เป็นสมาชิกกลุ่มเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
เราใช้วิธี เอาแกนนำ คนที่มีจิตสาธารณะแล้วก็เป็นแกนนำในกลุ่มต่างๆนะซึ่งมีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะ มารวมกันให้แข็งมากขึ้น เพื่อเป็นการ
อืม
ขยายงานให้มากขึ้นนะครับวันนี้ก็เลยควบรวมนะครับสมาชิกกลุ่มต่างๆเอามาเป็นสมาชิกกลุ่มพลังงานทดแทนต้นลมซึ่งเขาคุยไปในทิศทางเดียวกันคุยไปในเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นคุยกันได้เราก็ชวนมาเป็นในฐานะที่เป็นประธานอาสาสมัครจังหวัด
ค่ะ อืม
ก็เชิญชวนพวกเรามาเออมาคุยกันสิว่าเราจะพัฒนาพลังงานแบบไหน
อ๋อ
แต่ในเรื่องของในส่วนกลุ่มพลังงานทดแทนบ้านบึงหล่มเนี่ยก็จะสอนสาธิตทุกเทคโนโลยีซึ่งองค์ความรู้จะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด
ด้านกองทุนพลังงาน ชุมชนต้นแบบด้านพลังงานยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหล มีเงินกองทุนประมาณ เก้าหมื่น บาท บริหารงานโดยสมาชิกชุมชน และทุกคนมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามแนวทางพลังงานยั่งยืน นายจิรวัฒน์พรหมจีน ยกตัวอย่างกลุ่มไบโอแก๊สชีวภาพ ว่าราษฎรสามารถดำเนินการเองได้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่การใช้งาน การซ่อมแซม และการบำรุงรักษา
จริงๆแล้ว เรื่องแก๊สชีวภาพหรือไบโอแก๊สเนี่ยชุมชนก็เคยทำกันมาแล้วนะครับในเรื่องของการผลิตเทคโนโลยีแต่ว่า ไม่ได้ให้ชาวบ้านได้รู้เรื่องเรื่องการซ่อมแซมซ่อมบำรุงและการดูแลรักษา พวกเราเข้ามาก็เลย ตั้งแต่ปีห้าสามนะครับเราก็เข้ามารื้อระบบมาทำให้มันให้มันใช้งานได้จนจนเป็นที่รู้กันว่าเราสามารถซ่อมได้ชาวบ้านดูแลเองได้นั้น ตรงจุดนี้เกิดจากปัญหาเรื่องของ กลิ่นนะครับกลิ่น ในส่วนของผู้เลี้ยงสุกรเลี้ยงวัวนะครับจะเป็นสุกรจะมีปัญหาเยอะมากนะครับเรื่องการกระทบกระทั่งการร้องเรียนกันนะครับปลัดอบตทั้งนายกเดี๋ยวก็ต้องเอาลงไปเคลียร์พื้นที่อีกแล้วครับเออเอาเอาในเรื่องนี้เข้ามาจับกลิ่นเหม็นๆนี่ถ้าเกิดเราเอามาใส่ถุงเนี่ยมันมันมันน่าจะน่าจะดีกว่าคือ จำกัดที่มันนะครับใส่ถุงเสร็จแล้วที่ได้มาคือได้ไบโอแก๊สนะครับได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความสามัคคีของเพื่อนบ้านนะครับบางบางครอบครัวต่อไปให้ข้างๆบ้านใช้บอกแกอย่าเพิ่งเลิกเลี้ยงนะหมูเลี้ยงต่อไปที่สำคัญคือ ทำหนึ่งมันไม่ได้แค่หนึ่งนะครับได้สองสาม
ชุมชนต้นแบบพลังงานยั่งยืน ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งได้รับรางวัลในระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นชุมชนต้นแบบอย่างแท้จริง ในการบริหารจัดการพลังงานอย่างครบวงจร ภายใต้การส่งเสริมสนับสนุนจากท้องถิ่น คือองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหล พร้อมๆกับการสร้างพลังภาคประชาชน เพื่อจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนนั่นหมายความว่าหากชุมชนใดสามารถผลิตพลังงานได้เอง จึงจะเป็นการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน และที่ตำบลคลองน้ำไหลสามารถผลิตพลังงานได้เองจากแก๊สชีวภาพและชีวมวล พร้อมๆกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชน ด้วยการปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ต้น ทุกวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหล เป็นแหล่งศึกษาดูงาน และแหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีพลังงานยั่งยืน ที่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ ทีมข่าว สวทกำแพงเพชร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ รายงาน